ดูโฆษณา 30 วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 450 ข้างนอกลมแรงมาก เข้าไปข้างในก่อนเถอะ สิงไพ่สื่อฉันอยากไปเซี่ยงไฮ้ อยากหลีกหนีจากการเป็นจุดสนใจชั่วคราว แถมไช่ชางถิงและองค์หญิงอาเหิงก็อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ด้วย ฉันอยากไปเจอพวกเขา ไม่ได้ อยู่บ้านตระกูลเหยียนนี่แหละ อยู่ให้ห่างจากไช่ชางถิงและองค์หญิง ในราชวงศ์ที่ล่มสลายนั่น วันมะรืนฉันจะพาเธอไปที่เมืองผิงเฉิง ไม่ว่าพายุจะใหญ่แค่ไหน ก็ไม่สำคัญสำหรับเรา อีกครึ่งปีข้างหน้า ฉันจะประกาศตัวตนของเธอให้ทุกคนได้รู้ เป็นเกียรติสำหรับฉันที่ได้แต่งงานกับเธอ มูซื่อก็ตายแล้วสิงไพ่สือก็อธิบายแก้ต่างให้ฉัน เสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ฉันได้แต่ต้องหลบอยู่ข้างหลังของสิงไพ่สือตลอดชาติ ชิงโจวอย่าเศร้าไปเลยนะ แต่นายก็มีที่ที่มองไม่เห็นเหมือนกัน นายก็มีเรื่องที่ทำไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเจอศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นมาแล้วก็ ฉันต้องตื่นตระหนกจนทำอะไรไม่ถูกแน่ ชิงโจว ฉันจะแข็งแกร่งกว่านี้นะ จะแข็งแกร่งมากพอที่จะปกป้องเธอให้ได้ แต่ว่าไม่มีแต่ไม่มีทางหรอก สิงไพ่สือให้ความรู้สึกปลอดภัยกับฉันมากจริงๆ ไม่ว่าระหว่างเราจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ฉันก็มั่นใจได้เลยว่าความรักของเราจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก่อน สิงไพ่สือ นี่ยังอยู่ในช่วงจัดพิธีไว้อาลัยอยู่นะ เราควรหยุดแค่นี้ไม่ใช่หรอ ไม่อย่างนั้นจะโดนฟ้าผ่าได้นะ หยุดไว้แค่นี้ <laughs> ถ้าฟ้าดินจะลงทัณฑ์ ก็ปล่อยให้ฟ้าดินผ่าฉันตายไปเลยก็แล้วกัน เช้าวันต่อมา พอสว่างฉันก็จะไปเซี่ยงไฮ้แล้ว หลังจากนี้กลับไปเมืองผิงเฉิงโดยตรงได้ไหม ไม่ได้ ฉันจะออกไปเดินเล่นสักหน่อยได้หรือเปล่า เออ ยังไงเซี่ยงไฮ้ก็ไม่ใช่อาณาเขตของพรรคกษัตริย์นิยม ถ้าชิงโจวอยากเดินเล่น ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ฉันจะส่งคนติดตามไป4 คน ไปให้ไปกับเธอด้วย กลับมาให้เร็วที่สุดนะ
ได้ ฉันไปแล้ว นายก็ระวังตัวด้วยนะ
คุณหัวหน้าหัว เรื่องที่ฉันขอร้องเตรียมพร้อมมาหรือยัง ลูกน้องของฉัน เจอคนที่เป็นหูเป็นตาให้ต้งจินเสวียน ที่ท่าเรือท่าทางจะมีคนทำธุรกิจขายผลไม้อยู่หลายคน เขาปรากฏตัวที่ท่าเรือทุกเช้า ตาบอดข้างซ้ายข้างหนึ่ง
คุณหัวหน้าหัวขอบคุณมาก
ท่าเรือ ผลไม้
คนที่แก๊งของคุณหัวหน้าหัวพูดถึงต้องเป็นคนนี้แน่ๆ รอฉันอยู่ที่นี่ฉันจะไปซื้อส้มสักโลสองโลเนี่ย
ครับคุณนาย
สวัสดีค่ะ มีส้มขายไหมคะ
มีสิครับ อู้ คุณผู้หญิงคนนี้ดูน่าคุ้นๆจังเลย
จะจำคนผิดแล้วล่ะค่ะ
เท่าที่จำได้นางเอกมีแผนที่จะแกล้งตายนะคะ แผนแกล้งตายของนางเอกจะเป็นยังไง แล้วพระเอกจะจับได้ไหม ก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ